อันนี้กุญแจอันนี้ไหมนี่โดเรมอนอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เอาไม่เป็นไรขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไปเรื่อย
ภาพบรรยากาศครับงานวันเด็ก ใช่
อันนี้น่าจะเป็นกุญแจฮอนด้า ผมไม่แน่ใจเพราะกุญแจน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งพวงนะครับ ที่ผมเห็นนะครับมีโดเรมอนโดราเอมอนนะครับพวงสีฟ้าๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งพวงเป็นกุญแจนิสสันนะครับมีลูกหมีตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีแว่นตาพี่ยศมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
คนเยอะมากครับผม ราชนา กำลังรอเครื่องบินมากำลังบินวนอยู่ข้างนอกครับ
เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้โทรมาผมก็รับสายเขางงผมก็งง
โอ้คิวยาว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมารับได้ที่กองบริการนะครับ
คนต่อคิวขึ้นเครื่องบิน ต่อคิวขึ้นเครื่องบินกัน
เอ้ามาแล้วมาแล้วนะครับ
มาแล้วเครื่องบินกำลังมาแล้วไหน ได้ยินแต่เสียง
อันนี้สี่ห้องใช่ไหมครับ อันนี้สี่ห้องครับ
ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียง มาแล้วนี่ไง ซีฮอคมาแล้วบินโชว์แล้วครับ ฮ่าฮ่า ปึ๊บโค้งตีโค้ง ตัน โชว์
อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสพบ้านฉางนะครับเรามีกิจกรรมในงานวันนี้นะครับ ทางกองงานตั้งแต่เช้าเลย
โค้งโชว์
เป็นหมดหลายรอบนะ
<laughs> กัปตัน
น้ำมันไม่มีหมดโอ้โหแข็งกันใจเลยแข็งสี่ห้าองศาเลย
โอ้ตาลายพี่น้อง
คนเนี่ยระวังกันจะร่วงนะ
บินโค้งโอ้โห
นักบินนั่นก็หมุนผมก็หมุนขอเขาเคล็ดบ้างนะ เอาไปไหนก็ตามระวังคอเคล็ดนะครับระวังคอเคล็ด เอาวนไปสองรอบเลย
ไปแล้วเดี๋ยวมีอีกลำหนึ่งกำลังโผล่มา
เมื่อยไปหน่อยเดี๋ยวไปเอาทางซ้ายบ้างเวียนกลับ
ไปมากลับบ้าน
เอาอีหยัง
น้ำลำไยแพงนั่นแหละสี่แก้วละสี่
นี่ดีนะมีอ่า ประตูถ้าไม่มีประตูแล้วกัปตันล่วงแน่
ไปแล้วกัปตันมามาชม
นะครับ
<laughs> เวียนขวาเวียนซ้าย <laughs> โอ้ยห่อน
ร้อนนะดิ
ตาไล่
โอ้ย
กำลังโอ้กำลังโฉบโชว์
ผมก็หมุนไปรอบด้านแล้ว โอ้ย
ตอนนี้เราก็หลบอยู่ใต้ใต้เครื่องบิน
แล้วแต่ติดใจให้ไปรอบหนึ่ง
ฮ่าฮ่า หืม
ยังยังไม่พออีกสองรอบอีกสองรอบครับ
กินน้ำไหม
อันนี้ประจำเครื่องบินประจำการอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ฝูงสองนะครับ
มาอีกมาอีก จำการ โอ้ลำนี้ก็ใหญ่ ลำนี้ก็ใหญ่เลยพี่น้อง แอบอยู่ใต้เครื่องบินร้อนแดด
นี่ร้อนเรามานั่งพักใต้เครื่องบิน
<laughs> หางโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
แชวบ โอ้ย
ดูดูคนโชว์ดูดูพี่ เขาโชว์หนุนเห็นไหมหนุน โน้ตพี่เขาพี่เขาตีลังกาแล้ว เครื่องบินหนุน
เอียงซ้ายเอียงขวา
อ่าเครื่องบินตีลังกาแล้วหนุนพี่เขาตีลังกาแล้ว
นู่นนะ มีกิจกรรมให้เด็กเต้นด้วยนะครับใครเต้นก็ได้ของรางวัลด้วย โอ้ต่อคิวยาวครับไปญี่ปุ่นครับบอก <laughs> ต่อคิวยาวจะไปญี่ปุ่นเกาหลีกัน รอขึ้นเครื่องบินกันยาวเหยียด
หมายเลขอะไรนะครับหมายเลขอะไรมองหน่อยมันมีหมายเลขทุกลำครับ ครับนะครับทุกลำนะสำหรับเข้า
<coughs> ยังดังอยู่
คออยู่หลายรอบแล้วคอจะเสียแล้วถ้าเกิดคอเคล็ดขัดยอกนะครับแผนกแพทย์อ่าแผนกพยาบาลอยู่ด้านโน้น <laughs> ไปหาได้เลยครับ
เนี่ยแผนกของเล่นพี่น้อง
เอ้า กัปตันยังอยู่หน้าอยู่เลยแล้วเครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหนเนี่ย เอากัปตันพีสาม กัปตันยังอยู่นี่เลย ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นแล้วกัปตันกด
เครื่องนั้นบ่ไปอย่างเงี้ย <laughs> รอตัวเด็กน้อย อ่ะฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมคลิปนี้